ทางด้านของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับก็มีการประเมินว่าสถานการณ์น้ำครับในเขื่อนและก็อ่างเก็บน้ำทั่วประเทศครับในขณะนี้ก็ถือว่าเฉลี่ยแล้วเนี่ยอยู่ที่ร้อยละ เก้าสิบสอง นะครับของความจุอ่าง ขณะที่เขื่อนบางแห่งนะครับก็มีปริมาณน้ำเกินกว่าความจุของอ่างครับทำให้ต้องมีการปล่อยน้ำล้นจากเขื่อนออกมาในปริมาณที่เพิ่มขึ้น ประกอบกับฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็หลายพื้นที่เนี่ยมีฝนตกหนักทำให้สถานการณ์น้ำท่วมทั่วประเทศยังวิกฤตอยู่ครับแม้ว่าจะมีคำยืนยันแล้วว่าปริมาณน้ำฝนที่เพิ่มขึ้นในช่วงนี้อาจไม่ได้เป็นปัจจัยนะครับให้ปริมาณน้ำเพิ่มสูงขึ้นมากนักแต่ว่าต้องยอมรับนะครับว่าฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่องจะเป็นปัจจัยสำคัญครับที่ทำให้ผู้ประสบภัยต้องยากลำบากมากขึ้นรวมถึงจะเป็นปัญหาต่อการระบายน้ำนะครับที่อาจจะต้องยืดเยื้อต่อเนื่องออกไปด้วยครับ นี่เป็นภาพวินาทีนะครับโกลาหลของชาวชุมชนซอยไผ่ลิงสองเขตเทศบาลอยุธยาอำเภอพระนครศรีอยุธยานะครับหลังน้ำจากคลองกำมังนะครับที่รับน้ำมาจากแม่น้ำป่าสักเอ่อล้นเข้าท่วมบ้านเรือนนะครับที่มีมากกว่า หนึ่งพัน หลังคาเรือนซึ่งระดับน้ำท่วมสูงกว่า หนึ่ง เมตรครับแม้ว่าก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่เทศบาลอยุธยาจะออกประกาศเตือนให้ประชาชนนะครับที่อยู่ในชุมชนเก็บทรัพย์สินไว้บนที่สูงตั้งแต่ช่วงเย็นแล้วนะครับแต่เนื่องจากว่าชาวบ้านส่วนใหญ่ก็เป็นผู้สูงอายุและก็เด็กประกอบกับเป็นช่วงเวลากลางคืนนะครับทำให้เก็บทรัพย์สินหนีน้ำไม่ทันครับ ขณะที่ชาวบ้านนะครับก็บอกว่าน้ำที่ท่วมในปีนี้ถือว่าหนักที่สุดนะครับเท่าที่เคยมีมาก่อนเพราะว่าหากเทียบกับปีที่ผ่านๆมานะครับปีนี้น้ำครับท่วมสูงกว่าเดิมนะครับเกือบครึ่งเมตรเลยฮะแล้วก็น้ำที่ท่วมสูงก็ได้ไหลท่วมผิวการจราจรถนนสายโรจนะขาออกแล้วก็น้ำเนี่ยได้ท่วมทุกช่องทางจราจรการจราจรนะครับช่วงบ่ายเมื่อวานนี้จึงติดขัดอย่างหนักครับขณะเดียวกันครับเมื่อคืนที่ผ่านมาน้ำได้เกิดน้ำทะลักเข้าเรือนจำกลางพระนครศรีอยุธยาครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยาทำให้เจ้าหน้าที่ของเรือนจำต้องนำกระสอบทรายมาเสริมเป็นคันกั้นน้ำเพิ่มเติมที่ประตูทางเข้าของเรือนจำหลังจากที่ระดับน้ำในแม่น้ำป่าสักครับล้นตลิ่งเข้ามาทางตำบลหันตราและไหลเข้าท่วมเรือนจำ ทางด้านของนายสุวิจักรศรีเบญรัตน์ผู้บัญชาการเรือนจำกลางพระนครศรีอยุธยานะครับบอกว่า ระดับน้ำได้เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วครับและก็ไหลแรงเวลาเพียงสามชั่วโมงเท่านั้นระดับน้ำก็เพิ่มสูงขึ้นขึ้นถึงสองเท่าด้วยกันแต่ว่าขณะนี้ครับก็ยังถือว่ารับมือได้แต่หากว่าระดับน้ำท่วมสูงมากกว่าสองเมตรก็จำเป็นครับต้องมีการอพยพนักโทษที่มีอยู่กว่า หนึ่งพัน คนออกจากเรือนจำแห่งนี้
นะมีเครื่องสูบสูบออกด้านหน้านี้ก็คิดว่าจะต้องเสริมให้สูงขึ้น เสริมให้สูงขึ้น นะครับคิดว่าถ้ามันสูงไม่เกินอีกสักเมตรนึงเนี่ยคิดว่าก็คงเอาอยู่ ยกเว้นจะเกินนั่นฮะดังนั้นก็ต้องเพิ่มปริมาณกระสอบทรายอะไรต่างๆเหล่านี้ฮะให้มากขึ้น
นอกจากนี้นะคะในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา